โดยภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอโด จันทวิชัย กัลยาณมิตรจันดี หน่อแพนคำ กัลยาณมิตรนุชจรี ศรีวรวงศ์ และกัลยาณมิตรไคศรีอัลเลน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้กล่าวคำอธิษฐานจิตร่วมกัน และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และได้น้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายหลังจากได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ได้ประกอบพิธีถวายกองบุญเครื่องกันหนาว โดยมีกัลยาณมิตรไคศรีอัลเลน กัลยาณมิตรจันดี หน่อแพนคำ และกัลยาณมิตรอัจฉริยา วัตเตอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนได้น้อมถวายเครื่องกันหนาว และปัจจัยแด่คณะสงฆ์ค่ะ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียคถา ถึงอานิสงส์ของการถวายเครื่องกันหนาว ซึ่งจะช่วยให้พระภิกษุพ้นจากความทุกข์ทรมานจากภัยหนาว ผู้ให้จะเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญ มีเกราะป้องกันภัยพรั่งพร้อมด้วยเสื้อผ้าเครื่องประดับข้าวของเครื่องใช้สะดวกสบาย อานิสงส์ผลบุญนี้นะคะ จะส่งผลให้มีชีวิตที่สบายทั้งกายและใจ นอกจากนี้พระมงคลอภิมังคโลยังได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อให้ทุกท่านได้มีกำลังใจในการสั่งสมบุญสร้างบารมีในต่างแดนค่ะ
กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ติดตามรับชมคลิปข่าวจากบุญ News ในทุกๆช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านนั้นได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลก ไปพร้อมๆกับบุญ News ค่ะ